ไม่มาตกไหมไม่ได้ พี่มาตก ตกร้อนร้อนมา อีกหนึ่งสอง
วันหยุดปันกับจิ๊กพากันมาที่พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ปทุมธานีกันนะคะ วันนี้ที่เราจะไปคือตึกพิพิธภัณฑ์พระรามเก้า เป็นตึกใหม่ ค่าเข้าผู้ใหญ่ สองร้อย เด็กเข้าฟรีค่ะ ซื้อตั๋วแล้วเราก็มาซื้อสมุด Walk Rally นะคะ แบบนี้เลย ห้าสิบบาท ไว้ทำ mission ทำเสร็จก็รับรางวัลที่ทางออกสองได้เลยค่ะ
เดี๋ยวเอาไปให้จิ๊กซอว์ปันปันถือไว้นะคะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวรอไปหาเพื่อน
หนูขอดูหน่อย มันดู
มาเร็วมาหา สวัสดีค่ะ อุ้ยเข้าธีมแม่ลูกวันนี้
เรามาถึงกัน สิบโมงนิดๆนะคะ เขาเปิดตั้งแต่ เก้าโมงถึง ห้าโมงเย็นในวันเสาร์อาทิตย์ แล้ววันหยุดนักขัตฤกษ์ วันธรรมดาปิดบ่ายสามนะคะ เข้ามาข้างในแล้วให้เลี้ยวขวามาจองเวิร์กช็อปก่อนนะคะ เพราะว่าบางวันคนเยอะ เวิร์กช็อปจะเต็มเร็วค่ะ ที่นี่จะมีกิจกรรมให้เลือกทำเยอะเลยนะคะ บางกิจกรรมก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะคะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลย
ตั้ม
วันนี้เรามาพิพิธภัณฑ์กันนะคะ
อ่ะ
นี่เรา
มารับอีกครั้งนะ
อุ้ยเขาจะพาเราไปที่โซนไหนคะ ตามเขาไปเลย
อันตาติก้าหนูกดอันตาติก้า
ถึงประสบการณ์ท้าลมหนาวแล้วนะ
อุ้ยประสบการณ์ท้าลมหนาว
เริ่มจากที่นี่เลย
เพนกวินจักรพรรดิ เดี๋ยวไปก่อน
อุ้ย
ฉันไม่ได้
ตัว
น้องออโรรา
สามารถสัมผัสหน้าจอน้องออโรราเพื่อรับบริการได้เลยนะ
ทะเลทรายไหมไม่เอาเราอยู่อันติกไม่ใช่เหรอเอาบ้านหินมาไหมเอาเอามาเธอเธอกดกดเลย
ตามน้องออโรราไปยัง ใช้บริการ ขอบคุณที่ให้คะแนนความพึงพอใจ
แมวน้ำริบบิ้นกับหมีขั้วโลก ได้ค่ะ
อาร์ติกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ อะไรอ่ะ ปันปัน นก Little Auk จำลองใต้น้ำแล้วก็ลูกมันกินนมอยู่เนี่ยมันอยู่ใต้ดินมีตัวอะไรอยู่ใต้ดินบ้างคะ
อันนี้น่าจะเป็นอันนี้น่าจะเป็นจิ้งจก
จิ้งจอกโอ้ยมีลูกเหมือนกันนะลูกกินนมอยู่
ไหนอันนี้น่าจะกระต่าย
นั่นไงลูกมันสามตัวเนี่ยค่ะ
เฮ้ยถ้าฉันมีตัวฉันเห็นมีตัวตรงหนูแฮมสเตอร์หรือเปล่าแต่มันจะอยู่แล้ว
เอ้ย เออหนูแฮมสเตอร์ก็ชอบอยู่แบบนี้นะคิดว่าเพราะอะไรคะ
อันนี้คือกระต่ายปอบช่วยให้ความหนาวไม่มีหรอ
ใช่เขากันความหนาวจากข้างนอกใช่ไหมคะเขาต้องมาอยู่ในโพรงใต้ดินเขาเรียกกระโจมลูก
อ๋อ เขาอยู่เนี่ย
Gray Jay
ช่วยหาแล้วหนูก็ช่วยเหยียบ
นกสีเทาใจกล้าแห่งป่าสน
จีทำไมรู้สึก
ที่ดักหนูแบบนี้ด้วยที่บ้านอาม่าเคยใช้แบบเนี้ยที่ดักหนูอ่ะ
อะไรเมื่อกี้ไม่จับคนละค่ะ
ใช่ไหมเขาให้เอามือ
วิธีการเล่นผู้เล่น
ไง แล้วก็เอาอาหารใส่ปาก
ปรับตัวเท่านั้นที่อยู่รอด ถ้าสติ
การอพยพของปลาแซลมอน ว้าว นี่คือตัวอะไรรู้ไหมข้างบนน่ะ ที่อยู่ของบีเวอร์
บีเวอร์
รู้จักตัวบีเวอร์หรือเปล่า
สี่ตัว
เออปันปัน ไปแล้ว
ไม่เจอสักที ไม่เสือด้วย
เต้นบูชายัน เต้นบูชายัน
ความแค่ที่พูดไปแล้ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวตอน หนาวไหมหนาวไหม หิมะตก หิมะตก
ของเรากินอยู่
Move according to the seasons. The mountains protected from the to higher ground during the rainy season.
เรากำลังท่าเดียว
My friend, for example, used to ride horses to herd his goats. Now he doesn't need to.
ไฟอยู่ไงแล้วเราก็
Only his eyes are on the cover.
แค่ทำท่ากำลังจะปิด
Tuareg people prefer blue clothes.
ฉันฉันจุดไฟเธอสลับ
They are known as blue people of the deserts.
กันไหม เธอเธอ เดี๋ยวเราสลับ กัน
As the blue dye in the fabric is a
เดินมาสักพักนะคะ หิวน้ำแล้วก็มีโซนให้พักทานน้ำทานขนมกันนะคะ แล้วก็มีห้องน้ำอยู่ตรงนี้เลย
อร่อยไหมคะกินอะไรคะ
โกโก้สตรอเบอรี่
โกโก้สตรอเบอรี่ของคุณอะไรคะ
ของหนูน้ำชมพูเย็น
อ่านมเย็น
ตอนนี้ก็เที่ยงพอดีนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภาพยนตร์ในโดมยักษ์ที่เราจองไว้กันดีกว่าค่ะนะคะ
จากโรงอาหาร
แล้วก็เดินผ่านทางออกขึ้นบันไดมาเลย มายังโซนในหลวงของเรานะคะ เราก็จะผ่านโซนนี้ไปนะคะ ก็จะเป็นโซนทำกิจกรรมเวิร์กช็อป แล้วก็มีโดมใหญ่ๆอยู่ค่ะ จะเป็นเรื่องราวสั้นๆนะคะ ประมาณ เจ็ด นาทีนะ เสร็จแล้วเราก็ลงไปกินอาหารเที่ยงกันที่ฟู้ดคอร์ทด้านล่างนะคะ
นี้เรา
นี้เราก็
ก็กินข้าวอิ่มแล้วนะคะ
ข้าวอิ่มแล้วนะคะ อันนี้คืออะไร
ต่อเรา เออ
เดี๋ยวเรา
เออเราจะไปเอิมเล่นที่ตึก ตึกอะไรพิพิธภัณฑ์พระรามเก้าค่ะ
กันต่อนะคะ
ใช่ค่ะ
ครั้งหน้าอาจจะได้ไปตึกอื่นนะคะ
แต่ยังพูดตลกว่า ใช่ค่ะ นี่ค่ะกำลังจะเข้าไปนะคะเดี๋ยว
ครั้งหน้าอาจจะได้ไปตึกวิทยา
ฉันจะไปเล่นตรงนั้นนะ
เร็วเข้า เร็วเข้า อุกกาบาตกำลังจะชนแล้ว จิ๊กซอว์มันปาเข้าไปดูแล้ว
มันเป็นภาพสามมิติอ่ะ
ได้ยินเสียงด้วยเป็นทะเลทรายตอนกลางคืน
ไม่มีหนู
อ๋อ นี่ฝนตกในทะเลทราย อ๋อ มันอยู่ในรูเหรอ
พี่ไปแล้วฉันคิดว่าเราต้องได้ทำภารกิจนั้นได้นะ
เออ มีตัวอะไรด้วยอ่ะ เออ ดีอ่ะ มาต้องกดปุ่มตรงนี้นะคะ
ไหนอะคะ
ตอนนี้เราเข้าสู่เขตอบอุ่นนะคะ สไลเดอร์ด้วย เฮ้ย สไลเดอร์ เด็กๆไปสไลเดอร์ไหม
แต่หนูไปกับแม่นะ
ได้ไปด้วยกัน
ไปกับแม่
ต้นโอ๊กยักษ์แห่งพงพนา
ถ้าฉันไปกับ
เออ เดี๋ยวจะขึ้นบันไดยังไงล่ะจ๊ะ <laughs> ไปได้ไงก็ร้อยสิบขึ้นไปไง
แล้วจะขึ้นไปเย้
ปันแม่ถือให้ไหม เดี๋ยวตกเอามา ขึ้นไปเลยค่ะ ว้าว น่าสนุกจังเลย ไม่ลงนะ
แต่หนูไม่อยาก
เนี่ยเดี๋ยวพี่เขาอันนี้ให้ เดี๋ยวลงลงกับแม่
เธออยากลงก่อนหรือให้ฉันลงก่อนมัน
ให้เธอลงก่อนเลยอะ เธอนั่งรอก่อน นั่งรอ นั่งรอ
ถามเขาว่าลงก่อนแล้ว ไม่เอาไม่เอาไม่ได้
บ๊ายบาย เสียงด้วยอะ
ไหนเคยอบอุ่น เธอแปะ แม่แปะให้หน่อยได้ไหมในเขตอบอุ่นเพนด้า
แม่แปะให้หน่อย
แม่แปะให้หน่อย
โอ้ยหนึ่งสองสาม อะไรคะไหนโชว์หน่อยสิคะ
น้องจะมันจะมีแต่ต้นไม้สี น้องตอนนี้กัดต้นไม้สีขาว
<laughs> มามันถ่ายรูปหน่อยหนึ่งสองสาม
อันนี้คืออะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
จิ๊กซอว์น้องตองหนึ่งสองสาม
ใส่กากเพชรลงไปอ่ะระวังไม่ไม่โดนอันนั้นนะ ใส่หมดเลยลูก ระวังหกนะคะระวังหก
ใช่ โอเค
อ่ะเทได้ครึ่งหนึ่งยัง อุ๊ยฉันน่ารักอ่ะ โอ้โห ใช่แบบตัวหกเลยใช่ค่ะเพราะว่าอย่างไงมันจะต้องมีการแบบว่าปิดอยู่แล้วเราจะมีเปิดใช่ บอกพี่เขาแบบนี้ ไม่ ถ้าเกิดมันไม่เต็มสนิทเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันมีช่อง เยอะไปปะเนี่ย อะตรงนี้เลยเหรอรอแป๊บนึงปันอย่าโดนโต๊ะนะปันอย่าโดนโต๊ะนะ
โอ
ใช่ค่ะ
้
มันต้องลดอยู่แล้วค่ะ
อ่าโอเคอ่ะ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 โอเค โอเค
ที่สนิมคือใช้อะไร
เหมือน สบู่ มาเอาออกมาได้แล้ว
ได้ค่ะ เพราะอย่าใช้ทิชชู่เปียกแล้วมันจะหายลื่นเลยค่ะ เพราะเป็นกลีเซอรีนที่ใช้ทำสบู่
สบู่อ่ะ <laughs> อะไรอ่ะเขาคุยภาษาอะไรกันโต๊ะข้างหลัง <laughs> เขาคุยภาษาอะไรกันอ่ะคุณเช็ดทิชชู่แห้งค่ะ อ่ะสองอันอ่ะ หอมไหมไม่
แล้วดึงออกบ่อยๆนะคะ อย่าพาราฟีนหลุดนะคะ
มันแปะไม่ได้มันดึงออกไม่ได้อะลูก
ต้องสั่งแล้วค่ะ
เนี่ยหนูจับขอบ เออใช่หนูจับขอบไว้เป็นหลักแล้วหนูก็ค่อยกดแล้วก็ขยับไปหมุนหมุน
โอเคยัง
สวยมากเลย
โอเคโชว์สิ
สวยนะ
ไอ้อาม่าเอาไปขายอาม่า เอาไม่ให้หรอกของหนู ปันปันโชว์หน่อย
โรงรถ แร่ธาตุแล้วก็วิตามินด้วยเนาะนะครับมีวิตามิน A วิตามิน B ไม่มีน้องผู้ชายเลยนะนะครับ
ให้หลอดพอบีบ
นะเหมือนโรงเรียนหญิงเลยเนาะนะครับวันนี้
แบบช่วยกัน บีบเลยไหม อ่านตาเธอ
เหมือนนักทดลอง
เกอร์แตกนะครับ อ่ะพร้อมๆกันนะครับตอนนี้อุณหภูมิจะขึ้นอยู่กับแต่ละกลุ่มแล้วเนาะว่า
ใครเป็นเรนโบว์
หลอดไหนที่เปลี่ยน
ดูนมกัน ฉันอยากดูนมฉันขอดูนมหน่อย
หมายถึงว่ามันตรวจพบโปรตีน ซึ่งก็
อันปานยิ้มก่อนลูก ถ่ายให้พร้อมกันสองคนเนี่ย
โยเกิร์ต homemade
ทำท่ายกทำท่ายกอ่ะ ยกขึ้นมาลูก
ไม่อยากอยากกินจริงนะไม่ได้กินจริง
หนึ่ง
สาหร่ายเหรอ
เออเธอก็มีเหมือนกันนะเธออะ
เหลือ อ่ะมันน่าช้อน
อ๋อเหมือนมาปิกนิกแคมปิ้ง
ไม่เราสาหร่าย
อันนี้เป็นโซนป่าดินเขา มีน้ำตกข้างนอกเลย ดีอยู่นะ เดี๋ยวไปตามหาก่อนว่าป๊าป๊าปันปันจิ๊กซอว์ อยู่ไหนกันอุ้ยเย็นอ่ะอันนี้เย็น นี่เย็น เย็น เดินไปตามหาปันปัน เหนื่อย ตอนนี้ก็ประมาณเกือบ สามโมงครึ่งแล้วจะสี่โมง ไม่มีคนวันนี้คนน้อยมาก เออ เอาต้นไม้อย่าอย่าทำลายป่าไม้ปลูกต้นไม้ลงไปค่ะ เออปลูกอ๋อเอาต้นไม้ไปทำอะไรคะ วางไว้เพื่ออะไรชะลอน้ำใช่ไหม นี่ก็โอ้
น้องน้องหมีใหญ่
อ๋อ เออนี่เขาให้เปิดอะไรอ่ะเปิดอะไรอ่ะเปิดอะไรอ๋อเนี่ยอ๋อเปิดนี่อ๋อไม่ไม่เอาอ่ะเดี๋ยวมีตัวอะไรออกมาก่อนอ๋อ ก็คือเป็นแกะลิ้นชักแล้วก็มีดินดินร่วนปนทรายอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย ปันปัน วนะนิเวศของไทยว้าว
ใหญ่ปะ
เออ อุ๊ยเย็นด้วย ไปเข้าห้องน้ำก่อนแล้วก็เมื่อกี้เราได้
ใช่ที่ที่เมื่อกี้จอยออกมาแล้วพ่อก็นึกว่าฝนตก
อ้าวได้ยินเสียง
ได้ยินเสียง
เดี๋ยวไปดูน้ำตกกัน
นี่ค่ะไม่สื่อสารสวัสดีค่ะวันนี้เราเข้าไปที่อุโมงค์ลึกลับนะคะเดินตามตรงนั้นนะคะเห็นอุโมงค์ลึกลับด้วย เฮ้ยหนาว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  เฮ้ยตรงนี้หนาวมากเลย ว้าว
ขึ้นบันไดมา อะไรเนี่ย
คือเรากำลังจะไปข้างบนกันนะคะ
ส่งสมุดค่ะ อ่าเป็นแผ่นพับตรงนั้นแล้วก็อ่าคนละสองชิ้นอยากได้อันไหนอาชิ
อะไรพึ่ง
พี่ก็เอาอะไรคะ มองเห็นไหมลูก
พูดมันได้ไหม
ได้ค่ะขูดแล้วก็อะไร
แล้ว
อืม
อีกข้อเดียว
เออ กดโทรศัพท์เดียวตรงนี้ อันนี้เหรอคะพี่ต่อ
พี่ซ่ามาเลือกไอติมแล้วลูกไหมคะ
จ๋ากำลังดู
สนุกมากเลยค่ะ อร่อยด้วยมากเลยค่ะ
มาอีกไหมคะ
มาอีก
บอกว่าไว้เจอกันอีกนะคะ
กดติดตามด้วย
ช่องอะไรคะ
มันไปแล้ว รู้ชื่อช่องด้วย
บอกกดเลยค่ะ กดเลยกดเลย
กดไปแล้วค่ะกดเลยกดเลย